สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจักจั่นจาก Channel We Did It นะคะ ก็มีเพื่อนๆนะคะ เรียกร้องมากันหลายครั้งแล้วนะคะ ว่าอยากให้จันทำสูตรที่ใช้ตีบ้าน10บ้างนะ ซึ่งก็อย่างที่เคยบอกไปว่าจันเองก็อยู่บ้าน10มาค่อนข้างน้อยนะคะ ดังนั้นตัวจันเองก็ไม่ค่อยกล้าที่จะแนะนำสูตรบ้าน10สักเท่าไหร่นะ ต้องบอกว่าโชคดีที่ตอนนี้จันได้มาเที่ยวที่แคลนของน้องกุ้งนะคะ ซึ่งก็เป็นแคลนพี่แคลนน้องกับแคลน We Did It นี่แหละนะคะ ทางแคลนของเขาเนี่ยมีบ้าน10อยู่หลายคนนะ แล้วจันก็รู้สึกว่าสูตรที่เขาไปใช้ตีเนี่ยมันเอามาฝึกตามได้ไม่ยากสักเท่าไหร่นะคะ ก็เลยอยากจะเอามาแนะนำให้เพื่อนๆได้ลองเอามาใช้งานกันค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่เพื่อนๆจะเข้าไปดูคลิป ยังไงก็ฝากช่วยกันกดไลค์คนละ1ไลค์นะคะ ขอสัก 2,000 ไลค์นะ จันจะได้มีกำลังใจไปหาคลิปดีๆ สูตรเด็ดๆมาฝากเพื่อนๆบ่อยๆนะคะ เวลาที่เพื่อนๆ request ขออะไร จะได้รีบทำให้เลยแบบทันทีนะคะ
Okay.
และถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะ มีอะไรที่อยากจะพูดคุยกับจันแบบสดๆ ตามไปได้ที่ Facebook Fanpage นะคะ ชื่อแฟนเพจว่า We Did It Clash of Clans จันไลฟ์เกมสดๆนะคะ ตั้งแต่ช่วงเย็นๆ จนถึงดึกๆเลยทุกๆวันเลยนะคะ ใครอยากจะพูดคุย ใครอยากจะสอบถามอะไรอย่าลืมตามไปละกันเนาะ และถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้กด Subscribe Channel นี้ ฝากกด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะว่าสูตรที่จันนำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้เป็นยังไงกันบ้างค่ะ โอเค เดี๋ยวจะมาดูในส่วนของสูตรบ้าน10กันบ้างนะคะ เพราะว่ามีคนขอมาเยอะมากๆเลยนะว่าอยากจะให้ทำคลิป แนะนำสูตรสำหรับบ้าน10นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้จันเองก็ไม่ค่อยกล้าแนะนำสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าตัวเองเนี่ยพูดตรงๆว่าไม่ได้อยู่บ้าน10นานเลยนะคะ อยู่แค่ไม่กี่วันจากบ้าน9ปุ๊บกระโดดขึ้นไปบ้าน11เลยนะคะ ตอนช่วงที่อยู่บ้าน9เนี่ยโอเคเรา ไม่เคยต้องต่อสู้กับอินเฟอร์โนเนาะ ดังนั้นเซตทหารที่เราใช้มันก็ไม่ใช่เซตที่จะเหมาะเอามาตีบ้าน10สักเท่าไหร่นะคะ อาจจะตีได้แหละ แต่ว่าลุ้น3ดาวยากหน่อยนะคะ ทีนี้จันมาเห็นสูตรซึ่งน้องกุ้งเขาใช้ตีบ้าน10เนี่ย รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าสนใจนะ แล้วมันก็คล้ายๆกับสูตรที่จันใช้ตอนอยู่บ้าน9นั่นก็คือถ้าเกิดว่าใครจำได้จันจะมีสูตรที่จันเรียกว่าสูตรมาม่านะคะ แต่อันนี้น้องก็เอามา apply นิดนึงโดยที่เปลี่ยนเอา bowler ออกไปแล้วก็ใช้ยักษ์เข้ามาแทนนะ ดังนั้นค่อนข้างจะเหมาะกับทั้งคนที่เป็นบ้าน10เอง แล้วก็คนที่เป็นบ้าน9แต่ที่แคลนของคุณไม่มีคนส่ง bowler ให้นะคะ แต่บอกไว้ก่อนนิดนึงนะ คุณอาจจะต้องมี queen ที่ค่อนข้างเลเวลสูงนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าสูตรที่เรากำลังจะพามาดูกันในวันนี้เนี่ย มันจะเป็นสูตรที่ใช้เป็น Queen Walk นะคะ ดังนั้น Queen ต้องเวลสูงนิดนึงอะนะสำหรับบ้าน10เองเนี่ย อย่างน้อยๆคุณเคยผ่านบ้าน9มาก่อน King Queen นะคะ ก็ควรจะไม่ต่ำกว่า30หรอกเนาะ ถ้าเกิดว่าคุณแบบ Rush Town Hall มาแล้วนะคะ King Queen เวลน้อยจริงๆเนี่ย จะเอามาใช้สูตรนี้จันว่า ต้องไม่ต่ำกว่าเวล20สำหรับ Queen นะคะ โอเคนะคะ มาดูวิธีการใช้งานนะคะ เขาจะเลือกลงควีนพร้อมกับปล่อยให้นางฟ้าฮิวเลือดให้นะคะ แล้วก็จะมี Baby Dragon ลงมาให้ด้วย1ตัวนะคะ การที่จะบังคับควีนให้ไปทางไหนนะคะ เขาจะตัดสินใจที่จะปล่อย Baby Dragon มาในฝั่งตรงข้ามนะ อย่างเช่นตรงนี้ปล่อยควีนตรงนี้นะคะ เขาก็จะปล่อย Baby Dragon มาตรงนี้ อย่างนี้หมายความว่าต้องการจะดันให้ควีนเดินออกมาฝั่งนี้แทนนั่นเองเนาะ ต้องการให้ Baby Dragon ตัดฝั่งนี้ไปนะคะ แล้วก็เอายักษ์มาเป็นตัวแท้ง1ตัวนะคะ ก่อนที่จะปล่อยเจ้าตัวอุ้มระเบิดหรือว่า Wall Breaker นะคะ พอปล่อย Wall Breaker ลงมาปุ๊บนะคะ เปิดทางนะคะ ก็จะดันควีนให้เข้าไปข้างในให้แล้วล่ะนะ เดี๋ยวรอดูจังหวะให้ดีนะคะ ต้องใจเย็นๆนิดนึงนะสำหรับใครที่จะใช้สูตรนี้นะคะ แล้วก็อย่างที่จันบอกนะคะ ว่าควรจะมีควีนเนี่ย ขั้นต่ำไม่ควรต่ำกว่าเวล 20 หรอก เพราะว่าควีนมันต้องเดินค่อนข้างไกลพอสมควรนะคะ บ้านลักษณะแบบนี้เป็นบ้านที่เราเรียกกันว่าบ้านเดินวนเนาะ ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ๆส่งทหารเทลงมาทางหน้าตักเนี่ย ตัวของทหารมันจะวิ่งอ้อมรอบๆเมืองนะคะ มันจะไม่วิ่งเข้าไปตรงกลาง แล้วก็ตรงกลางเนี่ยเขามีการเว้นแก็บเว้นช่องว่างเอาไว้นะคะ อันนี้คือจะทำให้ทหารของเราเนี่ยวิ่งออกด้านนอกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเขาจะทำยังไงต่อไปถึงจะดันทหารเข้าไปข้างในได้นะคะ เมื่อควีนเดินเข้ามาประจันหน้ากับทหารที่เฝ้าแคลนอยู่นะคะ เขาจะรีบลงยาพิษดักไว้เลยนะคะ แล้วระหว่างนี้ที่ควีนสู้กับทหารเฝ้าแคลน เขาจะรีบลงเป็นยาเร่งสีม่วงนะคะ แล้วก็จะเห็นฝั่งด้านนี้นะคะ มียักษ์ลงมา10ตัวนะคะ เดี๋ยวจะหนุนหลังยักษ์เนี่ยด้วยพ่อมดนะคะ เพื่อช่วยตัดฝั่งด้านนี้ไป เห็นไหมคะ จะมีพ่อมดตามลงมาแล้วนะ ตัวนี้เนี่ยเมื่อป้าควีนนะคะ เดินลงมาฆ่าทหารเฝ้าแคลนให้ได้แล้วนะคะ จริงๆ ถ้าเกิดเราจะปล่อยขวานเข้าไปเลยก็ได้นะ แต่อันนี้น้องเข้าใจเย็นดีนะคะ คือเขากลัวว่าเดี๋ยวขวานเนี่ยมันจะวิ่งวนออกไปด้านนอกเนาะ ดังนั้นก็เลยรอจนกระทั่งยักษ์แล้วก็คิงส่วนนี้นะคะ ตัดด้านข้างไปก่อนนะ หมายความว่าเอาควีนตัดฝั่งนี้ แล้วก็ยักษ์ตัดฝั่งนี้นะคะ หลังจากนั้นก็ปล่อยขวานเข้าข้างใน เห็นไหม ขวานเมื่อกี้มีชะงักนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าตัดด้านนี้ไว้ ถ้าเกิดว่าตัดฝั่งด้านนี้ไว้ไม่ดี ขวานก็อาจจะวิ่งออกมานี้ก็ได้นะคะ เนี่ย หลังจากนั้นก็ลงยาจัมป์สเปลนะคะ ก็จะเป็นการดึงให้ขวานเนี่ยวิ่งเข้ามาทำลายอาวุธที่อยู่ส่วนนี้ไป ก็จะช่วยแบ่งเบาภาระของควีนนะคะ ไม่อย่างนั้นพอควีนเดินมาถึงฝั่งเนี้ย โอ้ อาวุธเพียบเลยนะ ก็อาจจะ สู้ไม่ไหวก็ได้นะคะ ก็การที่มีขวานโยนยาจัมป์มาตรงนี้ก็ค่อนข้างจะช่วยทั้งควีนเองแล้วก็ช่วยตัดอาวุธไปได้ค่อนข้างเร็วนะคะ ก็เรียบร้อยนะ ดูเหมือนจะตีไม่ยากเลยเนาะ แต่ว่าต้องฝึกนะคะ เพราะว่าความใจเย็นตอนที่ปล่อยควีนในช่วงต้นเนี่ยจำเป็นมากๆเลยนะคะ เอาละสูตรเดียวกันนะคะ แต่ว่าไปตีอีกหนึ่งบ้านที่จัดบ้านลักษณะไม่เหมือนเดิมนะคะ บ้านแบบนี้นะคะ ช่วงที่อยู่บ้าน9เนี่ยจะเจอบ่อยมากเลย พอมาถึงบ้าน10นี่ก็ยังเจออยู่เหมือนกันเนาะ เป็นบ้านที่เป็นแบบเหมือนเป็นสามเหลี่ยมหัวคว่ำต่อๆกันมานะคะ อันนี้เขาใช้เป็น Inferno เนี่ยเอามาติดกันแบบ คู่กันเลยนะคะ แล้วข้างล่างเนี่ยรับประกันเลยว่าแบบ damage หนักหน่วงมากๆนะคะ ถ้าเกิดอยู่ๆผีผามเข้าข้างล่างไปนี่ตายยกแก๊งแน่นอนเนาะ เดี๋ยวมาดูวิธีการใช้งานนะคะ ตัดสินใจลง Baby Dragon ลงมาเหมือนเดิมเลยเนาะ คือมี Queen Walk แล้วก็ปล่อย Baby Dragon ไปข้างบนเพื่อตัด แบบนี้หมายความว่าต้องการจะดัน Queen ให้เข้ามาด้านนี้นั่นเองนะคะ ด้านนี้ Baby จะทำงานค่อนข้างง่ายนิดนึงนะ เนื่องจากว่าไม่มีพลุหรือว่าอะไรที่จะยิง Baby ให้ได้เลยนะคะ สะดวกโยทินนิดนึง เอาละพอปล่อยให้ป้าควีนเดินมาสักพักหนึ่งนะคะ ก็ต้องดูดีๆนะ กะจังหวะดีๆค่ะ เดี๋ยวเขาคงต้องลงยักษ์ลงมาเพื่อที่จะมาตัดทางนะคะ การที่เขาจัดบ้านแบบนี้อาวุธมันค่อนข้างจะแน่นอยู่ข้างในนะ จะทำให้อาวุธรอบนอกที่ป้องกันเมืองไม่ค่อยมีนะ คนที่ใช้ Queen Walk ก็จะสบายใจนิดนึงนะคะ เมื่อบังคับ Queen ให้เดินมาทางนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็เหมือนเดิมเอายักษ์ตัดอีกฝั่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ หนุนตามมาด้วยพ่อมดนะคะ หลังจากนั้นก็รอจังหวะเนาะเพื่อที่จะปล่อยขวานตามเข้ามาค่ะ ตรงส่วนนี้เนื่องจากว่าป้าควีนไม่ยอมเดินเข้ามาฆ่าทหารเฝ้าแคลนให้นะคะ ดังนั้นต้องกะจังหวะดีๆที่จะลงยาพิษนะคะ แล้วก็สังเกตดูตรงนี้นะ ต้องรีบ freeze ไว้ก่อนนะคะ คือตอนแรกอะเข้าใจว่าเขาอยากจะ freeze เอาเก็บยา freeze ไว้ freeze ตัว Inferno นะ แต่นี่น่าจะเป็นการแก้หน้างานนะคะ เพราะว่า เมื่อ Queen ไม่ยอมเข้ามาฆ่าทหารเฝ้าแคนให้เนี่ย ขวานมันกระโดดขึ้นไปสู้กับทหารเฝ้าแคนไม่ได้ ก็เลยต้องเปลี่ยนนะคะ เอายา freeze มาใช้กับทหารเฝ้าแคนแทนเนาะ เพื่อรักษาชีวิตของขวานไว้นั่นเองนะคะ อันนี้ วางแผนตีมาก็ดีนะคะ แล้วก็แก้หน้างานก็ดีด้วยนะคะ ก็เหมาะมากสำหรับคนที่แบบถ้าเกิดว่าคุณนะคะ เป็นบ้าน9แล้วคุณอยากใช้สูตร มาม่านะคะ ที่จันเคยบอกเพื่อนๆว่าเอ้ยสูตรมาม่าเนี่ยนะ ตีบ้าน9ได้ทุกรูปแบบเลยนะ ถ้าคุณแบบแต่แคนผมไม่มี bowler พี่ใช้สูตรนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นบ้าน10แล้วคุณบอกว่าเนี่ยอยากมีสูตรตีบ้าน10 3ดาว ลองเอาอันนี้ไปใช้ดูนะคะ จริงๆจันว่าถ้าจะใช้กับ บ้าน11ก็ยังได้เลยนะ แต่ว่า เวลาเอา queen จุดที่จะปล่อย queen ก็คงจะต้องเอาไปปล่อยในส่วนที่มันใกล้กับปืนหัวนกอินทรีนะคะ แล้วก็เอายาจ้ำเนี่ยดึงให้ป้าควีนเข้าไปทำลาย Eagle Utility หรือว่าปืนหัวนกอินทรีไปก่อนนะคะ พอทำลายปืนหัวนกอินทรีแล้วค่อยปล่อยส่วนอื่นๆตามมานั่นเองเนาะอันนี้ก็จะเป็นสูตรสำหรับบ้าน10ตามที่มีคน request ขอกันมาเยอะมากนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่อยู่บ้าน10นะคะ รวมถึงเพื่อนๆที่อยู่ตั้งแต่บ้าน9เลยนะคะ ไปถึง 10 11 12 เนี่ยสามารถที่จะเอาไปปรับใช้ได้เหมือนกันหมดเนาะยังไงก็อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะพูดคุยกับจันแบบสดๆ ตามไปได้ที่ Facebook Fanpage นะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมารับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
I could stay like this, forever following you. Just don't get too far, and I'll be right where you are. You're a dream that I could finally see.